สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วค่ะนะคะ หัวข้อสั้นๆง่ายๆเลยก็คือพลังบุญหนุนนำ นะคะ คนที่มีพลังบุญหนุนนำคือคนที่สะสมสั่งสมเรื่องราวนะคะ สิ่งดีๆมาเยอะ แล้วก็มีการลดละเลิกนะคะ อยู่ให้ห่างไกลจากการทำสิ่งไม่ดี เหมือนนาฬิกาทรายอะค่ะทุกคนที่ด้านหนึ่งกำลังลดด้านหนึ่งกำลังเพิ่ม พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ คือคนที่เพิ่มพูนพลังบุญและกำลังลดทอนนะคะ เจือจางสิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่า วิบากกรรมเก่า ทั้งกรรมเก่าในอดีตชาติก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งปัจจุบันที่ลดละเลิกห่างไกลจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ยั่วยุทำให้เกิดกิเลสตัณหา หรือทำสิ่งไม่ดีต่างๆนั้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานบุญหนุนนำนะคะ ในคลิปนี้ชื่อสั้นๆง่ายๆเลย เรื่องราวนะคะ จะเป็นอย่างไร หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากดูขนาดขนาดไพ่สิ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ โอเคมาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากใจจริงค่ะ ที่ทุกคนส่งเข้ามาทักทายกันเข้ามา ตอนที่หน่อยอัดเนี่ยนะคะ โอ้พลังงานดีมาก ตอนที่หน่อยอัดเนี่ยคือช่วงใกล้จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วค่ะนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝุ่นละอองต่างๆเอ่ย อากาศเปลี่ยนเอ่ย บางพื้นที่เจอพายุฝนเอ่ยใดๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังนะคะเผชิญกับสภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการที่จะหันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ มากยิ่งขึ้น เป็นไพ่ใหญ่จริงๆค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ใหญ่แบบ สับสับเร็วไม่ได้ด้วยเพราะว่า หน่อยว่าหน่อยก็มือใหญ่แล้วนะ แต่หน่อยก็ยัง อันนี้ก็ขณะที่สับก็เมาท์มอยพูดคุยคุยกันไปนะคะทุกคน เพราะว่าคำทำนายส่วนใหญ่ของหน่อยก็จะอยู่ประมาณนาทีที่หนึ่งหรือสองนาทีที่สามประมาณเนี้ยเป็นต้นไปนะคะ โอเคมาค่ะ พลังงานบุญหนุนนำ อือหือ พลังงานบุญหนุนนำขอน้อมรับด้วยได้ไหมคะ เป็น พลังงานบุญหนุนนำอะค่ะ โอ้พลังงานนี้หน่อย เย็นวาบเลย สองถ้วยเหมือน เส้นทางชีวิตของคุณนะคะ คนที่พลังงานบุญหนุนนำ คนที่ทำสิ่งดีๆนะคะ สะสมมาเรื่อยๆ คุณเห็นไหมคะ นะคะ ผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี้ย เป็นในลักษณะของคุณจงเชื่อเลยค่ะ ว่าบั้นปลายชีวิตของคุณน่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความผาสุก มีความเกษมสำราญนะคะ อ่า เป็นไปตามวัยนะคะ หากตอนนี้คุณอายุวัยกลางคน และกำลังเพียรพยายามสั่งสมบุญบารมี คุณก็จะได้พบเส้นทาง ผู้ใหญ่ เจ้านาย กัลยาณมิตร หรือเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ มันจะมีสิ่งที่มาเกื้อหนุน หรือทำให้คุณได้พบเจออะไรที่มันเป็นเหมือนกับทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ อาหาร ความสวยงามนะคะ ต้นไม้ใหญ่อย่างรากนะคะ มีทรัพย์สิน อสังหา มีบ้านนะคะ มีบ้าน มีคนรักนะคะ สิ่งดีๆอ่ะนะคะ สองถ้วย โอ้โห พลังงาน จริงๆ ไพ่ใบแรกมาเนี่ย มันเหมือนมันตอบ มันการันตี เหมือนจักรวาลครูครูบาอาจารย์มาการันตีไว้เลยว่า หลังจากนี้ไม่ว่าเส้นทางชีวิตของคุณจะเจอบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ หรือเจอทางเลือกใดๆ สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกทางที่ใช่ คุณจะได้มีบั้นปลายชีวิตนะคะ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ บางคนคาดหวังที่อยากที่จะได้พบเจอคู่บุญคู่บารมี หรือคนที่เข้ามาเกื้อหนุน เป็นแรงใจ เป็นกำลังใจ เป็นเหมือนกับคนที่เป็น safe zone ให้กับคุณนะคะ โอ้พลังงานนะคะ พลังงานบุญหนุนนำ จงเชื่อเถอะค่ะ การคิดดีทำดีปฏิบัติดีอะ สิ่งดีๆจะมีมาแน่นอน ถึงแม้บางคนบอกว่าทำมาก็ตั้งเยอะแล้วทำไมยังไม่เห็นสิ่งดีๆเลย มันก็ต้องดูด้วยว่าพื้นฐานชีวิตของแต่ละคนเนี่ยต้นทุนมาเป็นอย่างไรนะคะ บุญเก่ามีมีมากน้อยแค่ไหน วิบากกรรมที่เคยทำมานี่มันมีมากน้อยแค่ไหน หากมีวิบากกรรมเยอะเราก็ต้องได้ขจัด ต้องได้ set zero ก่อน ต้องได้ทำขจัดออกมันให้หมดก่อน คุณถึงจะมีพลังชีวิต คุณถึงจะมีชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าใครที่สะสมบุญบารมีมาเยอะแล้ว แล้วในชาติปัจจุบันเนี่ย คุณก็ทำสิ่งดีๆอีกอ่ะ มันก็เหมือนกับคนที่เกิดมาแล้วแบบมีทรัพย์สินเงินทอง แล้วคุณก็มาหามาเพิ่มมาพูนนะคะ มาสะสมทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ แน่นอนอยู่แล้วคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชีวิตจะไม่มีทางตกอับแน่นอน แต่ถ้าใครที่เกิดมานะคะ บุญถือมาน้อย บุญเก่าถือมาน้อย แต่คุณมีความเพียรพยายามในการที่จะหาในการที่จะสะสม เงินทองก็ดี ทรัพย์สมบัตินะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณความดีก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้อะค่ะ เมื่อหาได้ใช้น้อยแล้วเก็บเยอะขึ้น ยังไงบั้นปลายชีวิตของคุณ พลังบุญหนุนนำยังไงก็จะได้พบเจอสิ่งที่ดีๆแน่นอนค่ะ เหนื่อยก่อนสบายทีหลัง อืม ดีกว่าสบายตอนนี้ใช้ชีวิตประมาทสุดท้ายบั้นปลายนะคะ มีแต่ความทุกข์ความลำบาก ความไม่มีความขาดความแค้น อันนี้ถ้าให้เลือกหน่อยก็เลือกเหนื่อยก่อนแล้วก็สบายทีหลังนะคะ เพราะเรารู้เรามีจุดหมายชีวิตไงคะ คนที่พลังบุญหนุนนำน่ะ ในการที่เขาคิดดีทำดีปฏิบัติดีน่ะ เพราะเขามีแรงบันดาลใจและเขามีเป้าหมายและเขารู้ว่ายังไงสุดท้ายแล้วอะ ปัจจุบันคือผลของอนาคตคือผลของปัจจุบัน เขารู้อยู่แล้วค่ะนะคะ เขาถึงเพียรพยายามทำนะคะ อุปสรรคมีมากเขาก็ทำค่ะ อุปสรรคการทำดีเนี่ยหน่อยจะบอกเอาไว้เลย ยิ่งเราคิดหรือเราอยากที่จะฟันฝ่า ยิ่งเราอยากที่จะเป็นคนดีทำสิ่งดีๆมากแค่ไหนอะค่ะ เขาเรียกว่ามารผจญอุปสรรคยิ่งมีเข้ามา เพราะมันเป็นเหมือนกับระดับขั้นของการฟันฝ่า ยิ่งคุณไต่เต้าขึ้นไประดับสูงเท่าไหร่ อุปสรรคปัญหายิ่งหนักหนามากเท่านั้นค่ะ บางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่มีความสุขแล้วนะคะ ได้เจอคู่ชีวิตที่ดี หรือมีครอบครัวที่คอย support เจองานที่ดี เจอเจ้านายที่ดี แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่เข้ามาในชีวิตที่มันเป็นเหมือนกับให้คุณต้องได้คิดไตร่ตรองใช้สตินะคะ ใช้องค์ความรู้ใช้ประสบการณ์ในการฟันฝ่า การที่คนที่มีชีวิตที่ดีแล้วไม่ได้หมายความว่าจะดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เส้นทางชีวิตทุกคนต้องมีสิ่งที่เข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้ใช้พลังภายใน แล้วก็ได้ดึงเขาเรียกว่าได้เบิกบุญมาใช้บ้างนะคะ อืม เนี่ยเห็นไหม เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมันคือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยชีวิตของคุณพลังบุญหนุนนำอ่ะ คือคนเนี้ยเหมือนจะปวดหัวหรือว่ากำลังเครียดอยู่ เอ๊ะจะเอายังไงดี แต่ทุกคนคะ สิ่งที่คุณมีบางทีอ่ะ <laughs> สิ่งที่คุณมีบางทีก็ทำให้คุณคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดี มันเหมือนกับมันมีสิ่งต่างๆประเดประดังเข้ามามากมายอะค่ะ โอกาส ความฝันนะคะ ทรัพย์สินเงินทองอะ เนี่ยเห็นไหมคะ คุณมีเยอะจนบางทีคุณก็เครียดนะ <laughs> อันนี้ไหนขอไหนขอเครียดในเรื่องนี้ด้วยได้ไหมคะ เออ คนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายบางทีก็เครียดว่า อันนี้สำหรับบางคนนะ ตอนที่คุณมีจนคุณหาจนคุณมีเยอะจนชนิดที่แบบว่าคาดไม่ถึงว่าคุณจะหามาได้เยอะขนาดนี้ในชีวิตนี้อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาจนคุณมานั่งคิดว่าฉันจะจัดการกับทรัพย์สินเงินทองตรงนี้ยังไงดี ฉันก็จะจัดการกับความมั่งมีสีสุขความอุดมสมบูรณ์ตรงหน้าเนี่ยยังไงดี คือมันมีเยอะเกินไปอะค่ะ พลังงานนะ หน่อยต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของบางคนนะคะ เกิดมาในครอบครัวที่มีอันจะกินมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะ ไม่เคยอดเคยอยากเลย แต่เขาก็จะมีความเครียดอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คือ เขาเกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นผู้บริหารในการที่จะจัดการในการที่จะจัดสรรสิ่งต่างๆที่จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ ยิ่งเงินทองทรัพย์สินมากเท่าไหร่ความรับผิดชอบเขายิ่งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนแต่ละคนก็จะมีความเครียดนะคะ มีปัญหาที่แตกต่างกันไป ปัญหาของคนที่มีเยอะก็คือบางทีอ่ะ คุณอาจจะพบเจอคนที่ คนรอบข้างที่บางทีอ่ะ อาจจะสร้างปัญหา หรือคุณต้องได้มาคิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่มีตรงนี้ยังไง ให้เกิดความยุติธรรม ให้ไม่เกิดปัญหากับคนรอบข้างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีเข้ามา แต่หน่อยคิดว่าพลังบุญหนุนนำของคุณน่ะ ดีตรงที่มีมากกว่าขาดนะคะ ถึงบางคนอาจจะไม่ได้มีมาก แต่เมื่อขาดก็จะมีมานะคะ อืม เครียดเรื่องแบบ เอ้ย ทางเลือกเยอะแยะเหลือเกิน จะทำอะไรดี จะเอาไปทำอะไรดี บางทีมันก็มีเครียดเนาะ บางทีเราได้ สมมุติเราได้ อ่า มรดกมาจากบรรพบุรุษอย่างเงี้ย การที่เราแบก การที่เรามีหัวโขน การที่เรามีอะไรไว้บนบ่าเยอะๆนะคะ พอหนักเกินไปอ่ะ บางทีเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เออ ผู้บริหารเขาก็เหนื่อยอย่างนึงนะคะ คนธรรมดาก็เหนื่อยอย่างนึง คนที่แบบต้องดิ้นรนก็เหนื่อยอย่างนึง แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่ามันมีดีกว่ามันขาดไงคะ เออ พลังงานบุญหนุนนำ โอ้โห Six of Cups โอ้โห หน่อยว่านะ พลังงานบุญหนุนนำอีกสิ่งหนึ่งอะค่ะ เหมือนคุณจะได้กลับไปทำในสิ่งที่ มันคือความฝันของคุณ มันคือจินตนาการ อันเนี้ย เจ็ดถ้วย คุณมีสิ่งที่อยากจะทำมากมายนะคะ แต่ว่าสุด โอ้ ไพ่พลังงานวันนี้ สองถ้วย เจ็ดถ้วย แล้วก็หกถ้วย พลังงานบุญหนุนนำของคุณจะเกื้อหนุนส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของความรู้สึกภายในอะค่ะ แต่ว่ามันขึ้นด้วยสองถ้วยแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอความรู้สึกหรือสิ่งที่เข้ามากระทบภายในเยอะแค่ไหนอะค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะคัดออกได้เอง ให้เหลือแต่เฉพาะช้อยที่มันเป็นประโยชน์ แล้วมันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ อยู่กับมันได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันเนี้ยมันเป็นพลังงานของคนที่สีน้ำเงินคือสีแห่งการคิดเนาะ การไตร่ตรอง เหมือนคุณกำลังคิดอยู่ว่าหลังจากนี้อะค่ะ คุณมาอยู่ในจุดที่มีความนิ่งแล้ว คุณก็เลยย้อนกลับไป บางทีคุณอาจจะย้อนกลับไปว่ามันยังมีสิ่งไหนนะที่เรายังเคยขาดหาย มันยังมีสิ่งไหนนะที่เราเคยทำตกหล่นเมื่อสมัยก่อน มันยังมีสิ่งไหนที่เราเคยคิดเคยฝัน อยากที่จะทำ มันเป็นความฝันในวัยเด็ก หรือมันเป็นสิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่าคุณขาด แต่ว่าต้องได้เดินก้าวข้ามผ่านความขาดนั้น เพราะว่าชีวิตมันต้องได้เดินต่อไป แต่พอคุณมาอยู่ในจุดที่คุณมีพรั่งพร้อมทุกอย่างแล้วอะค่ะ หรือคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ได้ขาดแล้ว และสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้แบบเป็น step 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 บางทีอะตอนที่คุณอยู่นิ่งๆอะค่ะ ตอนที่คุณอยู่ในที่ที่สงบสงบอะ บางทุก บางทีคุณก็กลับมานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรดีนะ นะคะ กับชีวิตตอนนี้ดีก็ในเมื่อมี นะคะ มีหลายๆอย่างที่พรั่งพร้อมเข้ามาแล้ว มันยังมีอะไรที่เราอยากที่จะทำอยู่ไหมนะคะ คุณอาจจะเติมเต็มความฝันของตัวเองก็ได้ เห็นไหมคะ เนี่ย เหมือนคุณกำลังคิดอยู่ว่า มันมีอะไรที่มันคือสิ่งที่คุณจะเติมเต็มความรู้สึกของคุณได้จริงๆ เริ่มกลับเข้าสู่ความต้องการที่แท้จริงภายในค่ะ เริ่มรู้สึกว่าสามารถวางสิ่งต่างๆนะคะ ที่เป็นของนอกกายลงได้ แล้วกลับเข้ามาอยู่กับภายในของตัวเอง ทีนี้จะเริ่ม เริ่ม เริ่มโฟกัสความรู้สึกมากกว่าสิ่งที่จับต้องได้แล้วนะคะ ทีนี้ เออ มันเหมือนกับคนที่แบบพลังบุญหนุนนำ พอมันมีมาก มันก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะ ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็น สิ่งที่แบบ อู้ฟู่ทรัพย์สินต่างๆ พอใช้ชีวิตไปปุ๊บ เริ่มจะรู้สึกว่ามันก็ใช้แค่บางอย่าง บางอย่างก็ซื้อสะสมมา เนี่ย บางอย่างก็ซื้อสะสมมาตอนที่แบบเราอยากได้อยากมี ดิ้นรนสะสมสะสมนะคะ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เริ่มจะรู้สึกว่าบางอย่างก็ซื้อไว้ก็ไม่ได้ใช้ บางอย่างก็เหมือนกับเป็นสิ่งดู ใช้ให้ดูเป็น เป็นเหมือนกับแบบ ความสุขทางใจอ่ะนะคะ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกเริ่มกระเทาะ ออกได้ทีละเล็กทีละน้อยกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะ <laughs> เริ่มจะกลับเข้ามาอยู่ในจุดที่ ให้ความสำคัญกับความสุขในสิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่คุณรับรู้แล้วก็สัมผัสได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทรัพย์สินเงินทองเริ่มกลายเป็นสิ่งที่ใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ พลังบุญหนุนนำ เก้าไม้เท้า อืม หน่อยว่าคุณจะ อันเนี้ยเป็นเก้าไม้เท้า คำว่าเก้าไม้เท้าเนี่ย มันคือ การ การอยู่ในจุดที่มานั่งคิดละ ว่าจะยังไงดีกับชีวิตนะคะ แล้วหน่อยรู้สึกว่าคุณน่ะ จะมีสายสัญญาณมาบอก แล้วสามารถที่จะปลดเปลื้องอย่างที่หน่อยพูดเมื่อกี้เลยค่ะ เอ่อ อันเนี้ยเหมือนคุณกำลังจุดธูปนะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณ นะคะ หรือว่ากำลังหาช่องทางในการที่จะพาตัวเองเนี่ยออกมาจากอะไรบางอย่างที่มันเป็นพันธนาการของคุณ แล้วพลังบุญหนุนนำนะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ ทางออก หรือคุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องอะไรที่มันเป็นพันธนาการที่มันหนักมันอึ้งของคุณนะคะ คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่านะคะ สถานการณ์ณตอนนี้อะค่ะ บางทีอะอะไรก็ตามที่คุณแบกมันไว้มากเกินไปอะ คุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วอะค่ะ ในการที่จะยึดติด ในการที่จะแบก ในการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมอยู่ในตัวคุณคนเดียวอะค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราเกิดมาชีวิตของเรามันก็แค่นี้ ตอนเกิดมาก็ไม่ได้พกอะไรติดตัวมา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณจะปลดปล่อยมันออกไป คุณจะอยู่กับความเป็นจริงนะคะ อะไรที่เคยทำผิดทำพลาด คุณก็จะปล่อยให้มันเป็นเพียงอดีตไปนะคะ คนที่อยู่ในจุดที่พลังบุญหนุนนำอ่ะ เขาจะมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้นค่ะ จะไม่ยึดติด จะไม่เอาความผิดในอดีต จะไม่เอาความเสียใจในอดีต มาเป็นตัวฉุด เป็นตัวรั้งนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ อืม โอ้ สองสอง เห็นไหมคะ สองสองขนาบข้างซ้ายขวา คุณเริ่มจะกลับเข้ามา โฟกัสกับสิ่งที่จับต้องได้ แบบสำคัญ อย่างสำคัญนะคะ คุณมีมือสองมือ คุณไม่จำเป็นต้องไป เห็นไหม อันเนี้ยเก้าไม้เท้า แล้วมาเป็นสองไม้เท้า คุณจะเริ่มสลัด คุณจะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันเป็นจริง จับต้องได้ สัมผัสได้ และอยู่กับมันได้นะคะ โอ้ สองสองค่ะ สองสองเป็นเลขคู่ บางคนก็อาจจะได้นะคะ รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา อ่า กระจัดกระจายไปมากละ ตอนเนี้ยขอจับอะไรที่มันจับต้องได้อย่างแท้จริง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงของคุณ มันคือความสงบที่แท้จริง บางคนนะต้องบอกว่าบางคน บางคนน่ะจะได้พบเจอคู่ที่ดี หรือคู่ที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยบางทีอะนะคะ เขาจะพอแล้วกับสิ่งที่ทำ แล้วกลับเข้ามาอยู่กับคุณ หมายถึงว่าบางคนเนี่ยต้องบอกบางคน บางคนคู่ชีวิตของเราอะค่ะ อาจจะใช้ชีวิตด้วยกันมานาน แล้วมันเกิดความแบบ อ่า ไม่มีรสชาติ หรือต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่พอ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ปล่อยได้ปลดปล่อยละวาง บางทีคุณกับคู่ของคุณอาจจะกลับมา สิบแปด อีกครั้งก็ได้นะ กลับมาเข้าใจกันมากขึ้น หรือต้องการนะคะ ความสุขที่แท้จริงมากขึ้น มันก็เลยทำให้คุณกับคู่ของคุณอาจจะนะคะ กลับมารักกันอีกครั้ง หรือเห็นคุณค่าของความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น หรือถ้าบางคนนะคะ ใช้ชีวิตโสดมานานนะคะ ทำตามความรู้สึกของตัวเองมานาน บางทีอ่ะ คุณอาจจะเสาะแสวงหาเส้นทางแห่งความสงบที่แท้จริงของคุณก็ได้ เพราะคุณเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน หรือบางคนนะคะ อาจจะค้นพบนะคะ หรือพบเจอคนที่คุณขอ คนที่คุณเคยขอพร ภาวนา อธิษฐานให้ได้พบได้เจอนะคะ หน่อยว่าคุณก็ได้ คุณก็จะได้พบเจอนะ แต่อาจจะช้าหน่อย ต้องบอกว่าช้าหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตโสดมานาน แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย โฟกัสแต่ชีวิตตัวเอง โฟกัสแต่การสร้างนะคะ สร้างตัวตน สร้างความมั่นคง จนไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของความสุขในเรื่องของชีวิตคู่อะค่ะ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราจะลองเปิดใจนะคะ ให้ในการที่จะลองคุยลองศึกษานะคะ ให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิต ซึ่งมาในลักษณะที่อยากจะได้คนที่เข้ามาเพื่อที่จะอยู่เป็นเพื่อน เป็นคู่คิดคู่ชีวิตนะคะ จับมือจูงมือกันไปนะคะ ในเส้นทางบั้นปลายชีวิตอย่างเงี้ย คุณอาจจะเริ่มนะคะ ออกเดินทางนะคะ ตามหานะคะ ความฝันหาคนที่รู้สึกว่าจะใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้ไพ่ยานโลก แนะนำให้กับคุณนะคะ สามใบ ให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ สำหรับคน <laughs> ที่มีพลังบุญหนุนนำ โอ้โห เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วคือคุณคือคนที่เดินไปด้วยด้วยตัวคุณเองค่ะ อิสระ คุณเดินคู่ไปพร้อมกับอำนาจบารมี สายตาที่เฉียบคมนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ แต่กว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีธาตุไม้สมบูรณ์ มันต้องใช้เวลาค่ะ มันคือการสะสม อืม การสะสมบุญบารมีก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้อะค่ะนะคะ ซึ่งมันต้องใช้ความภาคเพียร ใช้ความพยายาม ใช้เวลานะคะ แล้วก็ไม่ใช่แป๊บๆแล้วจะได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าไพ่ใบแรกออกมาน่ะ เป็นคนที่อายุมาก ความหมายเลยก็คือนะคะ พลังบุญหนุนนำน่ะ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้เห็นผล แต่มันคือการที่เราเริ่มกระเทาะ กระเทาะสิ่งที่มันเป็นตัวฉุดรั้งหรือวิบากกรรมเก่า แล้วก็พยายามที่จะสร้างมันขึ้นมา เหมือนที่เขาบอกว่ากำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว แน่นอนค่ะ ต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ธาตุไม้สมบูรณ์เนี่ยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ปลูกขึ้นมาได้ภายในวันเดียวค่ะ มันต้องใช้เวลา แล้วคุณก็เดินหน้ามาด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น โดยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์ที่คอยมองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ คุณเชื่อมโยงกับจักรวาลครุครูบาอาจารย์ Higher Self ภายใน พลังที่สูงกว่าภายในนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเคารพองค์พระแม่กวนอิมนะคะ บางคนทานเจทุกวันพระ บางคนลดละเลิกนะคะ สัตว์ใหญ่ บางคนชอบทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตคนโคกระบือ บางคนเคารพองค์พญาพญาครุฑ บางคนเป็นข้าราชการนะคะ ที่ทำงานมานาน และอยู่ในจุดที่อาจจะเกษียณอายุแล้ว แล้วก็ อ่า คุณได้ใช้ชีวิตบั้นปลายนะคะ กับความอุดมสมบูรณ์หรือสิ่งที่คุณหามานะคะ หรือว่าได้อยู่กับลูกหลานบริวารนะคะ โฟกัสแต่เฉพาะสิ่งที่มีนะคะ ไม่ ไม่โฟกัสสิ่งที่เคยผิดเคยพลาดเคยขาดเคยแค้นไปนะคะ อืม พลังบุญหนุนนำ โอ้โห พลัง พลังงานดีมาก คำแนะนำ คุณเป็นคนที่เมื่อหมดก็จะมีมา คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็มีความแอคทีฟอยู่เสมอ คิดที่จะพัฒนาตัวเอง ทั้งจากรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็พลัง พัฒนาตัวเองจากภายใน คือเจ็ดถ้วยเนี่ย คือคนที่มีความมโน มีความคิด มีจินตนาการนะคะ เยอะแยะมากมาย คนแบบนี้อะค่ะ พลังสมองหรือว่าเขาเรียกว่า energy ภายในของเขาอะ มันจะถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ พลังภายในของคุณก็เลยเหมือนกับมีการฟื้นฟู อันนี้เหมือนนกฟินิกซ์เนาะนะคะ เป็นเหมือนกับแบบ ฆ่าเราไม่ตายอะทุกคน เป็นเหมือนกับล้มแล้วลุกขึ้นได้ เป็นเหมือนกับแบบไม่ว่าจะผิดพลาดเสียใจแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ฟื้นฟูกลับมาได้ มันเป็นอะไรที่แบบพลังภายในของคุณแข็งแกร่งจริงๆค่ะ พลังงานบุญหนุนนำ ทุกคนสังเกตไหมคะ ไพ่ออกมาสามใบคำแนะนำอ่ะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์อ่ะ เขาแทบจะเขาเขาก็จะบอกว่าเขาแทบจะไม่ได้เกื้อหนุนอะไรมากมายเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเกิดจากตัวคุณล้วนๆเลยค่ะ ที่เป็นคนปฏิบัติ ที่เป็นคนสั่งสม ที่เป็นคนก่อร่างสร้างมันขึ้นมา พลังคุณนะคะ ขนาบข้างด้วยเห็นไหม พลังอินทรีย์ พลังนกนะคะ ฟินิกซ์ อืม คุณเห็นอันนี้ไหมคะ ภายในเป็นเหมือนมังกรหรือว่าเป็นพญานาค มังกรพญานาคก็คือความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นสัตว์เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัตว์ที่มีบุญบารมี เป็นสัตว์ที่สูงส่ง มีคุณคนเคารพนับถือ อนาคตข้างหน้านะคะ หากคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ หรือกำลังสะสมบุญบารมี คิดดีทำดีปฏิบัติดีอยู่เป็นเนืองนิด อนาคตข้างหน้าคุณจะกลายเป็นคนที่มีคนเคารพนับถือ บุญบารมีของคุณนะคะ จะเกื้อหนุนให้กับคุณกลายเป็นคนที่มีแต่คนเคารพนะคะ มีแต่คนที่รักนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นเหมือนกับแบบ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะนะคะ ที่มีแต่คนอยากเข้าหานะคะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของคู่ ใครที่ไม่ใช่สุดท้ายนะคะ เขาก็จะต้องออกไป ส่วนใครที่อยู่กับคุณได้ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เป็นตัวของตัวเอง และก็ทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเอง จับมือกันเดินกันไปโดยที่ไม่มีพลังแห่ง ไม่มีการฉุดรั้งหรือว่า ชักเขย่อกันนะคะ เหมือนเกื้อหนุนกันไป คนคนนั้นล่ะค่ะ คือคู่ชีวิตที่แท้จริงของคุณ คือคู่บุญคู่บารมี บางคนบอกว่าคนที่อยู่ด้วยตอนเนี้ยเหมือนทำให้เกิดความทุกข์นะคะ อยู่ด้วยกันก็มีแต่ความเครียดมีความกดดัน เพราะว่าคนคู่ของคู่มัน คู่ชีวิตที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นทั้งคู่บุญแล้วก็คู่กรรมไงคะ ถ้าใครที่หลุดพ้นจากคนที่เคยทำให้เกิดความรู้สึกเสียใจ และตอนนี้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณก็จงใช้ชีวิตของคุณด้วยความสุขด้วยความสบายใจไปค่ะ ถ้าคุณยังคาดหวังภาวนาอยากที่จะมีใครใหม่เข้ามานะคะ สักวันหน่อยว่าคุณจะได้พบเจอค่ะ แต่ว่าเขาจะมาในวันเวลาที่เขาก็พร้อมและคุณก็พร้อมนะคะ เพราะบางคนน่ะหน่อยเชื่อแน่ว่าบางคนน่ะยังอยากที่จะมีใครเข้ามาอยู่ ไม่อยากจะเหงาไปตลอดชีวิตนะคะ พี่น้องของเราก็มีลูกมีครอบครัวกันไป พ่อแม่ของเรานะคะ ก็เป็นไปตามวัยไป แล้วเหลือเราเนี่ยนะคะ ทำไมเหมือนกับแบบหาเงินได้มากมาย ทรัพย์สินเงินทองมันจะเป็นของใครอะนะคะ แล้วเราจะใช้ชีวิตบั้นปลาย อยากมีกำลังใจจังเลย อยากมีความสุขกับใครสักคนจังเลย แล้วคุณก็ยังภาวนานะคะ ขอพรขอให้ได้พบเจอคนที่ดีคนที่ใช่ คนที่จะเหมือนกับมาจับมือกันไปในบั้นปลายชีวิตน่ะ หากคุณยังขออยู่ก็ขอต่อไปได้ค่ะ หน่อยเชื่อแน่ว่าทุกอย่างอะค่ะ มันจะมีเวลาของมันทุกคน บางคนน่ะถูกกำหนดมาให้โดดเดี่ยว แต่ก็มีทุกอย่างมาเกื้อหนุนไม่เคยขาด แต่บางคนอยู่กึ่งกลางระหว่าง แล้วแต่เราจะเลือก หากคุณมีคุณก็จะได้พบ หากคุณอยากมีคุณก็จะได้พบ หากคุณไม่อยากมีคุณก็จะได้พบเส้นทางที่แบบมันคือความสงบ มันคือความสุขที่แท้จริงของคุณ มันอยู่ที่คุณเลือกอะค่ะ เห็นไหมคะ บางคนเลือกมีคู่ บางคนเลือกแบบละทิ้งทุกอย่างไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่กับโลกแห่งธรรมะนะคะ เส้นทางระหว่างจากนี้ไปกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางอะค่ะ ว่าคุณจะเลือกทางไหนอะ มันมีอะไรเข้ามามากมาย เดี๋ยวคุณจะรู้แล้วก็ตัดสินใจได้เอง ทุกอย่างจะถูกจัดสรรมาในเวลาที่ใช่ที่เหมาะสม ในวันเวลาที่คุณมีพร้อม ในวันเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระในชีวิต ไม่มีอะไรสามารถที่จะมาพันธนาการ ไม่มีอะไรสามารถที่จะมามีผลกระทบต่อการตัดสินใจของคุณได้แล้ว นั่นแหละค่ะ วันนั้นล่ะค่ะ คือวันที่คุณจะมีพร้อมทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานะคะ อาจจะไม่เต็มร้อยนะ แต่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ โอเคค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยหวังว่าคลิปของหน่อยที่ทำขึ้นมาเนี่ย จะสามารถฮีลใจเป็นกำลังใจให้คนที่นะคะ ตั้งหน้าตั้งตา ฟื้นฟูพลังบุญบารมี อยากที่จะมีชีวิตที่อิสระ แล้วก็อยากที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในบั้นปลาย ก็ขอให้ได้ได้มีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะทุกคน หน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย